โรงแรมพาญาอยู่ที่พัทยา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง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  ปัก
อาหารเช้าก็ดีไม่ต้องรีบตื่นมากินเพราะว่า เปิดให้กินได้ถึงสี่โมงเย็นแต่ให้กินได้แค่รอบเดียวนะแล้วคือมีให้เลือกเยอะมาก มีเป็นเซตแบบ A B C D อย่างเงี้ยแล้วก็คือพอกินเซต A เสร็จแล้วเอ้ยอยากลองกินเซต B สั่งได้อีก สามีดิฉันถูกใจสิ่งนี้ สระว่ายน้ำก็คืออยู่ด้านบน เวลาเช็คเอาท์ก็คือหลังจากที่เราเช็คอินไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และถึงแม้จะไม่ใช่โรงแรมดังมาก แต่ก็คือ interior แบบดี พิถีพิถันดูแบบ detail ทุกจุด แต่บ้านเราก็โหวตกันมาแล้วว่าห้องน้ำโรงแรมนี้คือสุดยอดฝักบัวคือแบบอุ่นเร็วน้ำแรง แต่ห้องนอนนี่ไม่ recommend เตียงมันนุ่มนอนสบายนะ แต่ layout ห้อง triple นั้นน่ะ มันติดกับบาร์ข้างๆ แล้วมันเสียงดังกลางคืนน่ะมันนอนไม่ได้ แต่อย่างอื่นคือดีหมดสวยมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมด ใครชอบถ่ายรูปชอบ Insta by Instagram ก็คือมาโรงแรมนี้น่าจะได้หลายมุมสวยๆแหละ สงสารพี่ฮา ลืมมาชุดว่ายน้ำมาเล่นน้ำกับเขาไม่ได้เลย และน้องคนนี้มันเป็นยังไงให้ถ่ายรูปก็คือชูสองนิ้วตลอด